พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า บทรำพึงวันนี้ของวันอังคาร เทศกาลมหาพรต พระเยซูเจ้าเล่าเรื่องพระเป็นเจ้าเป็นเจ้าหนี้ และเราทุกคนเป็นลูกหนี้ เราเป็นหนี้พระเจ้ามากที่สุดแต่เราเองก็เป็นคนเค็มกับคนอื่น ไม่ยอมยกหนี้ให้เขา พระองค์ติเตียนคนที่ไม่ยอมยกหนี้ให้คนอื่นว่า เจ้าคนสารเลว เรายกหนี้สินของเจ้าทั้งหมดเพราะเจ้าขอร้อง เจ้าจึงต้องเมตตาคนอื่นเหมือนเราเมตตาเจ้า พี่น้องคงจำเรื่องนี้ได้ดีว่า พระเยซูเจ้าต้องใช้ นิทานเปรียบเทียบ เพื่อจะได้บอกว่า พระเป็นเจ้าเป็นใคร เพราะมนุษย์เรามีปัญญาน้อยนิดจึงพยายามดูจาก นิทานเปรียบเทียบนี้แหละที่พระองค์บอกว่า มี คนคนหนึ่ง มีลูกหนี้อยู่ ก็เลยเรียกลูกหนี้มาให้ชำระเขากราบขอ โอกาสว่าเขานั้นน่ะยังไม่สามารถที่จะจ่ายได้ นายของเขาก็เลยยกหนี้ให้เขา แต่เวลาที่เขาออกมาเห็นเพื่อนที่เป็นหนี้เขานิดเดียวคว้าคอแล้วบอกต้องเอาเงินมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นก็เข้าคุกก็แสดงว่าเขาเอาเพื่อนของเขานี่เข้าคุกเมื่อเจ้านายรู้จึงได้บอกกับเขาว่า ไอ้เจ้าสารเลว ใช่ เจ้านายยกหนี้ให้แต่ตัวเองไม่ยอมยกหนี้ให้คนอื่น เราจะต้องพิจารณาตนเองว่าในชีวิตของเรานั้น เรามีโอกาส ที่จะเป็นเจ้าหนี้บ้างไหม ไอ้เป็นลูกหนี้นี่เราก็มี แต่ว่าถ้าเป็นลูกหนี้ของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าสามารถที่จะยกให้หมด เราที่มีคนอื่นมีเจ้ามีมีหนี้กับเราในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการทำให้เจ็บปวดในหัวใจทำให้เราเก็บ ความ ไม่ดีไว้ในใจแล้วบอกว่าจะพยายามแก้แค้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่จิตอารมณ์ของพระวรสาร ดังนั้นนี่มหาพรตเราจึงต้องพยายามที่จะสสางชีวิตของเราให้สะอาดพี่น้อง ในพระคัมภีร์นั้น รับบีสอนคำสอนชาวยิวให้เด็กชาวยิวนี่บอกว่า เราต้องให้อภัยแก่คนที่ทำผิดต่อเราสามครั้ง แต่เมื่อนักบุญเปโตร มาฟังเรื่องของพระเยซูเจ้า หลายๆครั้งท่านก็เสนอว่าควรจะเป็นเจ็ดครั้ง ท่านจึงจะบอกกับพระองค์ว่าเจ็ดครั้งพอไหม แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สามหรือเจ็ดครั้งแต่เป็นเจ็ดครั้งเจ็ดสิบหน นี่แหละก็คือ ความมีน้ำใจดีของพระเป็นเจ้า แล้วก็อยากจะให้เรามีลักษณะเหมือนกับพระองค์ ส่วนบทอ่านที่หนึ่งในสมัย ของประกาศกดาเนียลนั้น เมื่อเกิดมีปัญหาใหญ่ ก็จับคนที่ เป็นคนซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าทิ้งในกองไฟ และอาสาริยาภาวนาด้วยเสียงดังอยู่กลางไฟว่า ขอพระเจ้าอย่าได้ทอดทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดไป พวกเราต้องอับอายทั่วแผ่นดินเพราะบาป เวลานี้เป็นเวลาสิ้นหวัง เพราะไม่มีผู้นำไม่มีประกาศก ไม่มีเจ้านายไม่มีเครื่องเผาบูชา ขอทรงรับข้าพเจ้าเป็นเครื่องบูชาต่อหน้าพระองค์เถิด พี่น้องครับ ถ้าทุกคนถึงทางตัน และร้องหาพระเจ้าได้อย่างนี้ เขาก็มีทางออก ปัญหาของคนเราก็คือว่า เมื่อเราทิ้งพระเจ้าแล้ว เรามาประสบปัญหาต่างๆมาประดังเนี่ย เราต้องต่อสู้ คนเดียว เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะหาทางออกไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเห็นในสังคมของเราข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีเลยเนี่ย ว่าเมื่อถึงทางตันแล้วเนี่ยจะออกในทางที่ไม่ดี ส่วนเราคริสตชนนั้นขอให้เรามีความเชื่อความไว้ใจในพระเป็นเจ้าต่อไป และเมื่อมีปัญหาพี่น้องก็เรียกหาพระเป็นเจ้าเหมือนเดิมนะครับสวัสดี